สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เมาเอ้ย เมา เอาสนุกกันใหญ่ ทั้งแม่ทั้งลูก ม่วนแห้ง อืม เออ เอา โชว์กันครับ โชว์ โชว์ เออ โชว์ <laughs> อาโชว์เขี้ยวพร้อม อืม เด็กเอ๋ยเด็กดื้อ แม่ก็คันคือกัน แม่ คันยิ่งถูครับ ยิ่งถูยิ่งคัน อืม นั่น เออ นอนลงเล่นไป แม่กับลูก โอ้ อืม ผมเมาเมานี่แหละครับ ผม เคยเห็นบ่ เด็กเมาครับ <laughs> โอ้ รอว่าท่านได้แกะแบบเลยนี่ ต้องแกะแบบก่อนเด้อแม่แม่เอ้ยนี่ แกะแบบก่อน เขารอไว้ยังบ่ทันได้แกะแบบ อืม ถูครับ ถูกันครับ ถูกัน อืม นี่ลุกขึ้นแล้วบาทนี่ โอ้ยเนาะ อื้อ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว อย่าแกล้งหลายเด้อ อย่าแกล้งหลายเด้อ ระวังนะ ระวังนะ นั่น นั่น โอ้ยเนาะ โอ้ บ่ไหว บ่ไหว อืม นั่น ยากกันแล้วแม่กับลูกบัดนี้ อือ อือ <laughs> เพิ่นสิเฮ็ดอิหยังเพิ่นสิขับรถ สิขับรถ อืม อืม ไปแล้ว บ่ทัน บ่ทัน อือ อือ สิขับรถแล้วเดะบัดนี้ <laughs> เบ้ย แล้วไปนอนทับนอนเต็งเฮ็ดหยังบัดนี้ ฮะ <laughs> อืม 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 โอ้ <laughs> อืม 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 เอาออกแหม เอาออก ออกได้บ่ เอาออก เอาออก เออ เอาออก บ่ได้ครับ บ่ได้ครับ โอ้ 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 บ่ย้านหักติ อื้อ อื้อ ย้านบ่ ย้านหักบ่ โอ้ย น้อ เอา เล่นคักๆเบิ่ง โอ้ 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 ฝุ่น ฝุ่น <laughs> อืม จั่งซี้แหล้วนี่ ตัวป่วนก็ป่วนอีหลี ย้านบ่ ย้านถูกแส้บ่ อย่าดิ้นหลายเด้อ อืม โอ้ ขี้ดินเหนียวติดหมด อืม อย่าโชว์หลาย อื้อ อื้อ เอาโชว์เข้าไป เออ โชว์เข้าไป อืม นั่นละ นั่นละ หักซะน้อ หักซะน้อหักซะน้อ อื้อ อื้อ อื้อโอ้ยผุนโอ้โห โอ้แทงเขาล้อรถเลยผุน โอ้โห บ่จักย้านเนาะ อืม ย้านหักบ่ อืม เออ เออ บ่รู้จักย้าน บัดนี้ก็ถูบัดนี้ก็คัน เทิงถูเทิงคันเทิงคันเทิงถู เอ้ พู้น อา อา ย้านถูกแสบ่ บ่ย้านแม่นบ่ พ่อใหญ่พริกไปไสน้อพ่อใหญ่พริก เอาตัวเมาๆออกก่อนแหน่ เออเอาไว้หั้นล่ะอืมแทงเข้าไป เออ เออพู้น อื้อแทงจนหลุดขาดปุดปุดปุด อืม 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 อืมท่าเพิ่นเอา พอแล้วพอแล้ว พอแล้วครับพอแล้วครับ อาพอแล้วพอแล้ว เออ ขอบคุณหลายๆเด้อครับแม่ๆเข้ามาชมคลิปวิดีโอนะครับผม เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับผม ขอจบคลิปน่ารักไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ